รอบนะครับอ่ะกับการทดสอบใช้หวดดายหญ้านะครับอ่ะครั้งที่แล้วเป็นคุณลุงไปตัดใบกล้วยนะครับ แต่นี่เราจะมาหวดหญ้าให้ดูจริงๆ ว่ามันมีคุณสมบัติยังไง แล้วก็มันใช้งาน ได้ดีขนาดไหนนะครับอ่ะนะครับ เรามาดูกัน นี่ครับ นี่ครับทางนี้ก็จะเป็น หญ้า ที่ยาว มากๆก็เราก็ตัดได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าปัญหาหลักๆของการทำการเกษตรของผมก็คือว่า มันจะมีเขาเรียกไมยราบยักษ์ ไมยราบยักษ์เนี่ย เป็นเสี้ยนหนามจิตใจมาก ต้องตัดทิ้งมันออกไป เพราะว่าไม่งั้นมันจะแพร่กระจายเร็วมาก ถ้าวันที่มันมี อ่า มีลูกมีฝักแล้วก็ ยาวเลยนี่ครับ หวด ทำให้ดูเลยว่าคุมยังไงนี่ครับไมยราบ ไมยราบตัดมันไป ตัดมันไป ไม่ให้มัน เจริญเติบโต เนี่ยครับปกติว่าจะใช้เครื่องตัดหญ้าแต่ว่าบางเหลี่ยมบางมุม ตัดมันไม่ได้ ก็ต้องใช้นี่แหละครับ อืม ไมยราบเนี่ยก็เอาออกไป อ่านี่นะครับนี่ ไมยราบนะครับอย่าปล่อยให้มันโต อืม ตัดมันไป นี่ครับ หญ้าเยอะก็ตัดมันได้ อืม ตัดมันไป อ่ะนี่ครับตรงนี้จะเยอะหน่อย เราก็จะตัดให้ดูเห็นไหมครับ เห็นไหม ว่ามันเป็นเสี้ยนหนามชีวิต นะครับ ตัดมันได้ ตัดมัน ไม่ต้องกลัวนะครับ เหล็กของเราทำมาจาก เหล็กคาร์บอน นี่คือการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่ง วงสวิงก็คงเหมือนกับกอล์ฟนะครับ ปุ๊บ อาจจะต้องยืน ให้ได้เหลี่ยมได้องศา แล้วก็ ใช้เอวหัวไหล่ตรงครับ หวดมันลงไป เดี๋ยวต้องไปเรียน ตีกอล์ฟอีก เพื่อจะได้รู้วงสวิง อ่ะ ตัดมันไป เครื่องตัดหญ้าลงไม่ได้ก็ตัดมันอย่างนี้ไป เดี๋ยว ถ้าไม่คม เปิดคมได้ไม่ต้องห่วง เออนี่ เล็กๆก็ได้ใหญ่ๆก็ได้ ไม่มีปัญหา ครับ ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายไปในตัว ช่วงหน้าฝนก็พวกนี้ก็จะ ขึ้นเร็วหน่อยครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานหวด ใช้ทั้งไดหญ้าตัด ต้นกล้วย นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ สนใจโอ้ยเหนื่อย โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง หรือติดตามในเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปอ่ะสุดท้าย ฝากช่อง YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีก ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ